I want to chop your nkwobi.
Nanti moto kau macam
Ababire bakamushikule.
Menea tu chapa así, estilo sensual. Chap, chapa así, estilo sensual. Menea tu chapa así, estilo sensual. Estilo sensual, estilo sensual. Me gusta la chapa que suena placata, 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 placata. Me gusta la chapa que suena placata, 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 placata.
บอกรักอะ I love you
แต่ถ้ามาบอกรักแฟนกูอะ ไอ ซี ยู นะไอสัตว์
เออขอโทษค่ะ
เออให้มันรู้บ้าง
Sim, eu fiz o Titã Colossal no Free Fire.
ทำไมลูกไม่ไปเล่นกับเด็กข้างบ้านบ้างล่ะ
มีหนังแดงและจะกินหนัง
เธอจะคิดหรือเปล่าสมมติว่าเราสองคนรักกันมันคงจะดีใจ มีเธออยู่ข้างๆ
เป็นผมไม่ได้เหรอครับ ผมทำให้คุณสบายใจไม่ได้เหรอ
อย่าโดนลงตรงนี้ว่ะ เห็นป่ะ อย่าโดนที่ตรงนี้ เนี่ยอย่าโดนตรงหัวจะบานอ่ะจัดให้หน่อยดิ ฮะ อย่าโดนตรงนี้อ่ะ อยากโดนตรงนี้
You were the shadow to my light. Did you feel us?
No.
ไปละ
I hate
ไอ้สัส
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ นี่บ้าหรือเปล่าฮะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย
Open up, make I see one. Yeah, my love one city. If you make a bad man sing, oh.
เพลอเพลอถึงเธอทำไมน่ารักจังมันยังไม่ถึงเวลาตอบสิบนาทีร้องเพลงจนหอบสิบเอ็ดนาที อยากคุยด้วยเลยเว้ย สิบสามนาทีอ่ะโอเคอีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดฉันจะตอบอีกใน
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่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 ง
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอด